สี่สิบ
โอเคนั่งรอเดี๋ยวจะแอบดูรถนัดก่อน ว่ามาถึงไหนแล้วนะ
น้องจำเก่าแล้วเนาะน้องเก้า
เย็นๆค่ะ ยังไม่มา
น้องกันน้องหน่อยเก่าแล้วนะ ต้องตั้งมืออื่นนี้ตั้งมือได้วันอาทิตย์นี้ เออขั้นขั้นนี้เอามือกับตั้งตั้งมือนี่ สั่งสิบโลเนาะเนาะ
ไปเนี่ยไปจ้าเขาไปดอก
โลวันจันทร์อาทิตย์นี้เลย
ไปที่นั่งรออยู่ตรงเนี้ย
คงได้มืออื่น
รอมาได้ทั้งวันแล้วอีกนิดเดียวหัวสั่นพันวาใจเย็นๆ
โอเค
เอ็มเดอร์ก็อยู่แล้วตอนนี้พี่นัท
สั่งไก่ให้น้องนะครับนะสั่งไก่น้องโทรมานะทุกคน สั่งไก่ให้น้องครับ
สู้ๆนะคะทุกคน
ยังไม่มาจ้าวิ่งไปวิ่งมาหัวสั่น
ต้องรอเติมใช่ไหม
สวัสดีทั้ง สี่ร้อยยี่สิบสี่ ท่านนะครับ อยู่กับอดิศรแฟมิลี่นะครับ ตอนนี้ยังมาไม่ถึงนะครับ บรรยากาศนะครับ ยังมาไม่ถึงเลยนะครับ รอกันอยู่นะครับ คุณแม่หมอปีโป้นะครับ สู้ๆนะครับ คุณสมทานะครับ ออกไปตามดูซิว่าถึงไหนนะครับ ตอนนี้ผมส่องดูหน้าบ้านลุงพลยังไม่ผ่านมาเลยนะครับ เขาน่าจะยังไม่ถึงนะครับ เพราะว่าตรงนั้นเขาก็ปักหลักกันอยู่นะฮะ คุณทองคำนะฮะ ตั้งตาอ่าตั้งตารออยากเห็นดีใจด้วยจ้า คุณสาวิตรีดีจ้านะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ลุ้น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 ครับลุ้นลุ้นนะฮะ ตอนนี้อดิศรก็ไปสตาร์ทรถไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ รอดูนะครับ จะมาง่ายหรือเปล่า ตอนนี้นุกก็หมดแรงแล้วนะครับ ต้องให้
สอนเราไปกันไหม
ฮะไปเหรอ
อดิศรเลยไปกันได้
ตอนนี้ ตอนนี้พี่นัทใจจะขาดแล้ว เอ้ย
ใจจะขาดร้อนร้อน
ใครจะไปกับค่อยบ้างแล้ว
<laughs> น้องนุกว่าไง
คนรอก็ใจจะขาดแล้วเอ้
พี่นัทใจจะขาดแล้ว
ย
ค่อยอยากไปดูสักที
พี่นัทร้องเพลงนี้ใจจะขาดแล้วเอ้
ไป ไปนะ ไปไปนะไปได้หนูนะไม่มีปัญหาแต่ว่าหนูกลัวเหมือนกับถ้าเกิดเราไปหลายๆคนใช่ไหม
ย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแบบ
เราก็อยู่ในรถสิเราไม่ต้องลง
มี จะมีประเด็นอะไรหรือเปล่าแต่ถ้าอยู่ในรถนะก็โอเค
อืม
เราอยู่ในรถ
ก็แบบเข้าใจไหมมันมีไหมใครไปแล้วแบบ ดูไลฟ์สดใช่ไหม
อืม
โอ้โห
อืม
อืมอืมอืมเดี๋ยวเสียงดังมากก็จะมีประเด็น
ใช
อืม
่
แต่ตรงนั้นมันหน้าที่บ้านลุงนะ
ไม่
อืม
เราอ่าตอนเนี้ยมันยังไม่ผ่านพี่ ผมส่องดูแล้ว หน้าบ้านลุงเนี่ยยังไม่มาเลย
พี่
ใช
พี่นัท่
เมื่อกี้ผมไปส่องดูช่างพงแล้วไม่มี
พี่นัทเดี๋ยวหนูพาไปดูที่บ้านมะนาวไปไหม
พี่นัท ไป
ผมว่ามันยังมาไม่ถึง
ไป เอาไปอีกนะ
ผมว่ามันยังมาไม่ถึงเรา ถ้ามาถึงนะป่านนี้เขาแห่มานี่แล้วอ่า
หรือว่าไปไหมล่ะขับรถไปก็ได้ไปตรงป้ายกกอกไหม
เห็นไฟอยู่หัวสะพานกำลังมา
อืม
หัวสะพานนานแล้วนะครับ
หัวสะพานนะ
<laughs> หัวสะพานนี่
อ่ะเราแอบดูหัวสะพานนะ
พี่นาตอนนี้นะเราเราไว้ใจใครไม่ได้
มันยังไม่ถึงบ้านลุงครับ
ตอนนี้หมอกลงเยอะมากเลยเนาะ
อืมโอ้ยหมอกเต็มเลย
อุ้ยหมอกเต็มเลยค่ะเอฟซี
หมอกเต็มเลย
อ่า ที่เห็นไฟรถอยู่นะคือรถอดิศรนะสตาร์ทไว้สักพักหนึ่งแล้ว
อันนี้คือหมอกนะคะ
ลูกไปไหมพี่นัทจะได้เอา
นะครับ
ตื่นเต้นแทน
รถเก๋งพาไป สตาร์ทรถแล้วนะไปไปแล้วไป
ไปบ่หนูนา เอฟ ซี ไปบ่
เอา เอาบาทนี้
เอาแล้วเอาเท่าใดละบาทนี่
มา
ค่ะ
เริ่มไหม
จักแล้วค่ะบาทสิบบาท
อ่าบาทสิบบาท
ผมมีไฟสองทางเด้ถ้าหนูไปนี่เพราะว่าไฟสองทางอยู่รถหนูคันเดียว
เออ
เอกบ่ไปก็บ่ไป
เออเดี๋ยวเพิ่นเข้าทางบ่ได้อีก
เอ้ย พี่นัดใจร้อนครับ ใจร้อนตั้งแต่เช้าแล้วตอนนี้ไฟในซวไฟไฟในซวง
ไม่ไปโอ้ไม่ไปก็ไม่ไปอ่ะ
ถ้าอดิศรต้องกลับตอนสกลนครคุณบอก
บ่ไปก็บ่ไป จ้าบ่ไปก็บ่ไป
สงสัยทำไมผิดเวลามากจังเขานัดเที่ยงครับ
พี่นัท
อ้าวหมอก
ตอนนี้สิเป็นอ่า
ถ้าเราไปใช่ไหม
เที่ยงคืน
มันเลย
หมอกเต็มเลย
<laughs> มันสิเป็นเที่ยงคืนหรือเปล่าครับ
เอาเพิ่นไม่ได้บอกว่าเที่ยงอย่าง
หมอกเต็มเลย
เอ
ได้หรอเนาะ
ค่ะตอน
อ
เราก็จะผ่านไง
นี้นะคะ หมอก
เพิ่นบอกว่าเที่ยง
คือ
ก็ขับรถตามเออ
คืนเลย
เพิ่นมีปัญหาในการขนส่งครับ เอฟ ซี เพราะว่าเพิ่นขับเร็วบ่ได้หลังคาสิเปิดครับ
ไปไหม
พี่น้อง
แม่นเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วค่ะ
มันสิมาแล้วสิบ่ได้ครบ
เดี๋ยวมันสิบ่ครบสิ้นส่วน
<laughs> มันสิบ่ครบ
เดี๋ยวแอบแอบดูเขาอยู่แล้วกันเราแอบดูที่นี่นะคะ
ใช่ แอบดูอยู่นะฮะ
ดูเขาอยู่ แอบดูเขาอยู่ว่าเขามาอย่าง แอบดู
อ่า คุณจีนบอกว่าหนูนาอย่าออกไป มันมืดอันตรายนะครับ เอ้า อยู่นำกันอยู่นี่แหละครับ
อ่าไปเรามาร้องเพลงรอนะ
ครับ
น้องเป็นสาวขอนแก่นน้องบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่
ไปแล้วครับคุณนะ
โอ้พี่นาร้องเพลง
แดนอีสา
โอ้โห
น
มีแดนเซอร์นะครับ
มาฟังหนูนาร้องเพลงนะคะ เอฟ ซี ฮะ
อ่ะ
มาชอบเต้น
น้องเป็นสาววัยอ่อน
<laughs> อันนี้คือตอนนี้เปิดคอนเสิร์ตนะฮะ
เอฟ ซีเอ้ย โอ้ ย
โอ้โห
เอฟ ซี เอ้ย
เต้นได้ดอกค่ะ
นะ น่ะน่ะ
รถมาเลยบอกให้ทันเด้อ
อันนี้ดาว TikTok หรือเปล่าครับ
ลาพี่
โอ้โห อัด อัด อัดคลิปนางลงไปไว้แล้วก็เอาไปไว้ TikTok